เธอละกันอยากบอกให้รู้นะสักวัน ฉันจะรักเธอชั่วนิรันดร์ผู้เรชา
วันนี้ก็จะมาพบกับช่องโบ Channel เหมือนเดิมแล้วนะครับ ทุกคนนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซื้อมาทำไมแต่อันนี้มันไม่มีรูปให้นะ คือได้อัลบั้มมาอัลบั้มละ10 บาทเท่านั้นก็ถือว่าถูกมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวนี้จะมารีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะอัลบั้ม ขออนุญาตแกะก่อน แต่ก็แบบทุกห้องอื่นนะคะจะรีวิวไปแล้วไงแต่เราแบบมันว่างไม่มีอะไรทำอย่างเงี้ยก็เลยแบบ รีวิวสักหน่อยอัลบั้ม อย่างแรกเลยจะมีเป็นกล่องใส่มาให้ประมาณนี้นะทุกคนไปดูนะคะ ก็คือสวยมากๆนะครับทุกคน ขออนุญาตเปิดกล่องก่อนนะ ก็คืออันนี้จะเป็นคล้ายเหมือน นี่จะเป็นตัวกล่องนะ ตัวกล่องก็คือแบบสวยมากๆทุกคน คือถ้าใครยังไม่มีแนะนำควรเก็บ ควรหาซื้อแล้วมาเก็บนะ คือมันดีมากๆอ่ะ ด้านในเปิดมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคน ขออนุญาตแยกออกก่อน นี่เขียนว่าบูรตะวีโฟนะฮะ นี่ก็จะเป็นซีดีนะทุกคน เรามาดูส่วนอันนี้กันดีกว่า คือบางช่องเขาอาจจะแบบไม่ได้รีวิวถึงขั้นแบบว่าในนี้ว่ามันมีอะไรบ้าง เราจะมาเปิดให้ดูกันเลยนะฮะ ว่ามันมีอะไรกันบ้าง นี่เป็นลูกเล่นนะ อันนี้เป็นเหมือนแบบเป็นสมุดอ่านหนังสืออ่านเล่นอะไรประมาณเนี้ย ก็คือแบบมันก็ดีอะทุกคน มันก็ดีเวอร์อะ <laughs> ประมาณนี้ทุกคน คือจะให้คนดูแบบชัดๆกันไปเลย ดูกันไปเลยว่าแบบ ว่ามันแบบในหนึ่งอัลบั้มเนี่ยมันได้อะไรกันมาบ้างนะ โดยที่แบบไม่ได้มีรูปให้อ่ะ อันเนี้ยซื้อลองคนลองไปตามหาซื้อแยกเอานะ คือบางร้านอ่ะมันก็ยังมีขายอยู่ทุกคน อันนี้จบไปแล้วนะ ขออนุญาตเก็บไปก่อน เรามาดูกันต่อไปเลยนะครับ อย่างต่อไปจะเป็น อัลบั้มนะฮะ นี่อัลบั้มเลย ก็คือเนี่ยทุกคนดูฟังเสียง ก็คือดีมากๆ ก็คืออันนี้สวยมากทุกคน ไม่เขียนไม่มีอะไร เรามาเปิดดูกันเลยดีกว่า เราเปิดดูกันทีละหน้าก่อนทุกคนว่ามันแบบ มันมีอะไรบ้าง แป๊บนึงนะ ขยับกล้องก่อน คนกล้องมันไม่ตรงอ่ะ เฮ้ยทุกคนภาพมันเป็นอะไรปะเนี่ยอ๋อไม่เป็นไม่เป็น <laughs> ทุกคนมันจะมีเสียงอะไรเสียงแบบคล้ายๆมันเสียงหนูเออที่บ้านเลี้ยงหนูอยู่ทุกคน อ่ะทุกคนเป็นอะไรอย่างงี้ก็ได้มาเดี๋ยวเปิดดู ว่าโบรตะปีโป้นะ ก็คืออันนี้ก็จะคือสวยกันมากๆก็คือสวยกันมากๆทุกคน แล้วเป็นรูปนีน่านะ ไม่อยากปรับกล้องขึ้นอ่ะ โอ้ปริมาสวยมากคืนนี้ก็ยังไม่เคยได้นั่งดูแบบจริงจังแบบชัดๆก็ของก็เพิ่งมาส่งเมื่อวาน เราก็เลยแบบ แกะดูวันเนี้ย <laughs> เขาจะแกะดูว่าทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงด้วย แต่สวยจริงนิชาคือสวยมากชอบรูปนี้น่ารักมากทุกคน จีจี้อะสวยแรกคิดอยู่ว่าจะตามหาเก็บความโมรตะปิโป้เขาชอบดีที่ชอบจีจี้มากทรงผมมันสวยดี นี่จะเป็นปัน ปันก็คือสวยมากน้องมิวก็สวยนะน้องมิวอ่ะ แล้วก็มาอยู่ กับ มิวแล้วก็ปันสิกรนะฮะ ทุกคนบอกเลยอันนี้สวยจริงถ้าใครเมียทุกคนคือภาพจริงอ่ะมันจะสวยมากๆทุกคน แนะนำจริงๆให้ลองหาเก็บและหาซื้อนะฮะ ภาพไม่โฟกัสอ่ะ ไม่เป็นไร ทุกคนบอกเลยอันนี้สวยจริง โคตรเท่อะบอกเลยภาพเนี้ย จริงเท่มากๆ แล้วก็คือให้มันทุกคนมาดูแบบกันแบบชัดๆเลยว่ามันเป็นยังไง อันนี้ถ้าภาพมันยาวอย่างเงี้ยภาพมันจะเป็นประมาณนี้ทุกคน นี่ภาพมันจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มาอีกฝั่งอีกหน้าหนึ่งอีกหน้าหนึ่งภาพมันจะเป็นประมาณนี้ คนเป็นหนึ่งนะ ก็คือทุกคนสวยมากๆทุกคนบอกเลยแล้วก็มีฝั่งนี้ นี่ทุกคนฝั่งนี้ก็คือสวยจริงมากๆแป๊บนึงนะ คนมันจะเป็นประมาณนี้เลยอะฝั่งนี้นะ ให้ดูอย่างนี้ได้ไหมทุกคนดูข้างนี้เอาไปก่อน ก็คือสวยมากทุกคน แล้วก็คือจะเป็นแบบนี้นะนี่คนนี้สวยมาก คือพูดคำว่าสวยมากบ่อยมากเลยอะมันสวยจริงทุกคนมีแต่คำว่าสวยอะ คือหรือว่าถ้าใครสนใจก็ลองคอมเมนต์ไว้นะอัลบั้มเพื่ออาจจะขาย1อัลบั้ม จะขายอัลบั้มนี้นะอาจจะขาย ใครสนใจก็ลองทักมานะ ขอขาย20 บาทพอไม่รวมส่งนะ <laughs> คือในภาพอะสีอะมันอาจจะดูไม่ค่อยสดอาจจะดูไม่ค่อยสวยแต่ถ้าทุกคนเห็นของจริงแล้วอะคือภาพอะสีอะมันจะสดแล้วมันสวยมากๆอะโคตรสวยอะ แล้วก็มีเป็นเพลง กุลตาบพี่โก้แล้วก็เธอนั่นแหละแล้วก็เพลง มามิว มีมา14หรือ2เพลงวะ มีหลายเพลงอยู่อะแล้วก็มีเป็นเพลง77ดินแดนแสนวิเศษแล้วก็มีเพลงเชอปรางบ้างแล้วก็ซับชายแล้วก็มปร แล้วก็เพลง High Tension แล้วก็โดดดีดงแล้วก็จากใจผู้สาวคนนี้นะ แล้วก็หมดแล้ว แล้วก็เพลงวิ่งไปสิเพนกวินแล้วก็วิ่ง3วันอีวิ่ง3ครั้ง แล้วก็เพลง Heavy Rotation นะ ก็หมดแล้วทุกคน นะฮะ ก็สำหรับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายนะครับรอติดตามคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบาย